บอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้อยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คู่เด่นคู่ดังนะครับเซบีย่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลเวลาตีสองนะครับเป็นบอลดึกนะก็เป็นประจำอยู่แล้วสำหรับค่ำคืนวันอังคารวันพุธนะครับแล้วก็วันพฤหัสจะเป็นบอลถ้วยเล็กนะครับวันนี้เจอถ้วยใหญ่ที่สุดในลีก ของยุโรปนะครับหวังว่าจะ ทำเงินให้กับทุกท่านทุกคนหลังจาก Monday Night ของเราฟอร์มดีพอสมควรนะครับก็ยังคงขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ยังคงให้แรงสนับสนุนช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเราหวังว่า YouTube จะเลือกเราดันเราไปสัก หนึ่งหมื่น วิวกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ไปลงในรายละเอียดกันก่อนเลยนะก็ยังคงนะครับอยู่ในช่วงกิจกรรมพิเศษของช่องนะครับเรื่อยมานะครับทายถูกรับหนึ่งร้อยบาทคอมเมนต์ข้างล่างคลิปได้เลยนะครับคอมเมนต์ผลแล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเราด้วยนะครับหวังว่าทุกท่านคนจะเข้ามาร่วมแล้วก็บอกเพื่อนๆนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับที่สำคัญที่สุดคือติดแฮชแท็กแค่นั้นเองนะครับสรุปผลบอลเมื่อคืนครับสเปอร์ชนะไป สองศูนย์ นะครับเป็นไปตามคาดนะครับบอกแล้วว่าเจมส์เมดิสันเล่นดีจริงๆนะครับรวมถึงซองฮึงมินด้วยบาเลเซีย สองศูนย์ เช่นเคยนะครับแล้วก็เลเช่ตามตีเสมอในช่วงท้ายเกมนะครับดังนั้นเมื่อวานที่ใครที่ติดตามกันอยู่ก็เรียกกันว่าแฮตทริกกันเลยทีเดียวนะครับก็ลุ่มๆดอนๆจริงๆครับสำหรับในช่วงเวลานี้ของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์นะก็เพื่อนๆก็ฟังหูไว้หูกันด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เป็นบอลถ้วยด้วยหวังว่าเราจะเรียกศรัทธากลับคืนมานะสำหรับฟุตบอลคู่วันนี้เดี๋ยวไปลงในรายละเอียดกันเลยนะครับ ก็ฟุตบอลคู่นี้ครับเซบีย่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับในกลุ่มนี้เนี่ยนะเตะกันไปทั้งหมดเนี่ย ทีมละสองเกมนะครับอาร์เซนอลเตะไปสองเกมชนะหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะครับส่วนเซบีย่ายังคงไม่แพ้ใครแต่ก็ไม่ชนะใครเช่นเดียวกันเสมอไปสองเกมเลยทีเดียวนะครับดังนั้นวันนี้ได้เล่นในบ้านค่อนข้างที่จะได้เปรียบพอสมควรครับจากเสียงเชียร์นะแน่นอนครับซึ่งเป็นเกมใหญ่แน่ๆเซบีย่าอยู่อันดับที่สิบสามของลีกครับซึ่งในลีกก็ไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักก็เป็นปกตินะครับส่วนมากก็เป็นสิงห์บอลถ้วยปีที่แล้วเซบีย่าเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่แหละนะครับแล้วก็ตกไปเล่นทางด้านของ ยูโรป้านะครับแล้วก็ไปคว้าแชมป์อะไรกันมากก็ว่ากันไปเป็นสิงห์บอลถ้วยจริงๆครับสำหรับเซบีย่านะส่วนอาร์เซนอลนะครับปีนี้ได้กลับมานะครับโลดแล่นบน นะครับเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งตอนนี้ฟอร์มใน ลีกเนี่ยก็โอเคนะครับยังคงไม่แพ้ใครเสมอสามชนะหกนะครับแต่นัดล่าสุดก็ล่อแร่เหมือนกันส่วนเซบีย่าล่อแร่มากกว่านะผมบอกว่าแบบนั้นนะครับสำหรับเกมในลีกแต่ว่าเกมใน บอลถ้วยแบบนี้ก็ต้องมาวัดกันดูครับว่าใครจะเหนือกว่าใครนะฮะทั้งคู่เคยเจอกันอยู่ห้าเกมครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านของ ผลเสมอซะส่วนใหญ่นะเสมอไปหนึ่งเกมนะครับแล้วก็แบ่งกันแพ้แบ่งกันชนะนะครับในการเจอกันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต้องย้อนกลับไปเมื่อปีสองพันเจ็ดนู่นเลยครับอ่าเป็นบอลคือใน ตอนณเวลานั้นเป็นบ้านใครบ้านมันนะครับอาจจะเป็นยุคที่ไม่ค่อยรุ่งเรืองของอาร์เซนอลก็ว่าได้นะครับแต่แต่ก็ยังเอาชนะในบ้านได้นะแต่ว่าไปเยือนก็แพ้อยู่ดีนะครับดังนั้นเกมคู่นี้ถ้าพูดกันในเชิงสถิติก็คงต้องเรียกกันว่าบ้านใครบ้านมันแหละฮะ ก็โอกาสจบเสมอค่อนข้างที่จะเปิดกว้างเหมือนกันครับสำหรับเกมในวันนี้นะฮะผลงานของทั้งคู่ครับเซบีย่าเพิ่งผ่านเกมกับเรอัลมาดริดมา หนึ่งหนึ่ง นะครับก่อนหน้านี้ก็เสมอราโยมา สองสอง ทำให้สามนัดหลังครับรวมถึงเกมที่เจอกับ พี เอส วี ไอโดเฟนนะฮะเสมอกัน สองสอง เช่นเดียวกัน มีสกอร์ทุกเกมเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยอาจจะออกหนักไปทางด้านของผลเสมอครับอาจจะไม่ค่อยแพ้ใครสักเท่าไหร่นะสำหรับทางด้านของเซบีย่า นะก็ ในลีกก็เสมอร้องมาเสมอ พี เอส วี นะครับไปดูเกมเสมอ พี เอส วี กันนิดหนึ่งนะครับ โดนในช่วงท้ายเกมด้วยนะครับออกนำก่อนจากกูเดลนะครับแล้วก็รุกเดยองกดเสมอในนาทีที่แปดสิบหกนะครับแปดสิบเจ็ดก็นำนะฮะแล้วก็โอ้โหใครกดต่ำนี่เละเลยนะฮะช่วงท้ายเกมเป็นจอร์แดนเตเซ่นะฮะยิงไป เก้าสิบบวกสี่เนี่ยสติสตินะครับในช่วงพักหลังหลุดนิดนึงนะครับกูเดลนะครับเซกิโยรามอสนะครับนาบาสนะครับเปโรราราคิติชเฟอร์นันโดนะครับก็โอกัมโปสเนี่ยตัวเก่าเลยนะฮะเอ็นเนซรีตัวหลัก นะครับซูโซนะครับลูกบาคิโอนี่นะครับลูเก้บาคิโอนะในเล่นนะครับก็เป็นตัวหลักทั้งหมดนะทั้งในลีกและนอกลีกอาจจะใช้ชุดนี้เหมือนกันนะครับอ่าสำหรับทางด้านของเซบีย่านะเซบีย่าเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนโค้ชหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูในรายละเอียดของเซบีย่านิดนึงนะครับอ่าอารอนโซนะฮะ นี่ครับต้องเข้ากันไปนะครับเหมือนว่าจะอืมนะฮะชาวอุรุกวัย นะครับยังยัง <laughs> นะครับยังไม่เปลี่ยนนะเปลี่ยนมาตั้งแต่ สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ต้องต้องไปเช็คกันต่อนิดนึงนะครับแต่ผมมองว่าเขาโอเคยังคงโอเคนะ นะครับอ่าโจเซ่หลุยนะครับโจเซ่หลุยเหรอ นะฮะโจเซ่หลุยเนี่ยครับมันเปลี่ยนนะนะครับเป็นอลอนโซโลเปสเนี่ยนะครับเหมือนจะเปลี่ยนมาช่วงไม่กี่เกมนี่เองครับ เดี๋ยวต้องไปดูนิดนึงนะครับว่าเขามาคุมเกมในช่วงเวลาไหนเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านของเซบีย่านะ นะผลงานที่ผ่านมาก็ต้องอ่า เสมอเรอัลมาดริดมาหนึ่งประตูต่อหนึ่ง นะครับ พี เอส วี ยังคงเป็นนะแล้วก็เปลี่ยนมาเนี่ยเกม พี เอส วี นะครับอ่าเดี๋ยวเช็คกันนิดนึง นะครับเป็นโจเซ่เขาเขาชื่อโจเซ่ลุยเหรอ <laughs> นะฮะผมก็อ่ะนะครับเจอกับเรอัลมาดริดนะครับราโยก็ยังเป็นเกมเดิมอยู่นะนะครับโจเซ่หลุยเจอราโยก็นะครับเรอัลมาดริดก็เป็นเดียโก้อรอนโซนะครับเพิ่งเปลี่ยนนี่นะฮะบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับค่อนข้างที่จะได้ใจเหมือนกันเกมในนัดล่าสุดเนี่ยก็นะฮะ คาวาคาวตามตีเสมออาราบ้านะครับทำเข้าประตูตัวเองดังนั้นเนี่ยณตอนนี้นะครับเป็นบอลเปลี่ยนโค้ชพอสมควรสำหรับเซบีย่านะครับดังนั้นถ้าใครที่ติดตามกันอยู่ก็ต้องก็ลุ้นนะฮะว่าบอลเปลี่ยนโค้ชมันจะเป็นช่วงที่ดีของเขาเหมือนกันนะครับจะดีในช่วงแรกหรือว่ายังไงนะผ่านเกมที่เจอกับเรอัลมาดริดมาได้ก็ถือว่าเป็น นะครับน่าติดตามเหมือนกันครับสำหรับโค้ชตัวนี้นะครับดังนั้นภาพรวมของเซบีย่าก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับส่วนอาร์เซนอลเพิ่งเอาเสมอเชลซีมาได้สองประตูต่อสองนะครับเกือบแพ้ไปนะก็เป็นการแก้เกมของอาร์เตต้าที่ดูเหมือนจะดีนะฮะแต่ในรายละเอียดในสนามจริงๆแล้วนะครับการพลาด จุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมีโอกาสโดนแน่นอนดังนั้นวันนี้อาร์เซนอลนะครับถ้ายังเล่นแบบเดิมผมคิดว่า มีโอกาสที่จะโดนประตูอย่างแน่นอนนะครับในเกมที่ผ่านมาเจอกับร้องเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่ออกนำก่อนซะเร็วเลยนะครับแล้วก็โดนตามตีเสมอแล้วก็โดนแซงไปได้นะฮะก็ นะก็เป็นกาเบรียลเยซุสบุคโยซาก้านะครับเดวิดรายานะวันนี้น่าจะมีการสลับสับเปลี่ยนนักเตะในบางตำแหน่งอย่างแน่นอนครับสำหรับในเกมนี้ของอาร์เซนอลนะครับแต่ภาพรวมแล้วผลชนะแหละอาร์เซนอลนะนะครับแต่ว่าในแง่ของการทำเงินก็ลุ่มๆดอนๆกันอยู่นะครับเช่นเดียวกับทางด้านของเซบีย่านะนะครับในการทำเงินในแง่ของการเดิมพันนะครับดังนั้นก็ต้องลุ้นกันดูส่วนราคาที่ออกมาครับส่งให้ทางด้านของอาร์เซนอลพอสมควรครับเปิดมาครึ่งลูกไหลไปครึ่งควบลูกแล้วนะครับค่อนข้างที่จะไหลเยอะเหมือนกันนะนะครับสถิติบอลไหลเนี่ยนะครับเปิดมาไหลโอ้โหมันก็ไหลสวิงเหมือนกันฮะแต่ณเวลานี้เนี่ยอาจจะมองถึงความได้เปรียบในเกมเยือนพอสมควรนะครับสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งสวิงเกือบทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นค่อนข้างที่จะอันตรายเหมือนกันสำหรับราคานะแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ก็นะครับอาร์เซนอลก็ยังคงได้เปรียบเยอะในการไหลขึ้นแบบนี้นะครับดังนั้นโต๊ะยังคงมองว่าอาร์เซนอลอาจจะมีดีกว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวบุกมาต่อแบบนี้นะฮะ ในราคาครึ่งลูกครับทั้งคู่เล่นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะก็ไม่ค่อยได้ทำเงินกันนะนะก็สูสีครับสำหรับหมัดนี้เซบีย่าจะเจอกับกาดิดครับงานง่ายครับเช่นเดียวกับอาร์เซนอลจะเจอกับอ่าบ๊วยของตารางนะครับพรีเมียร์ลีกเจอกับเชฟฟิลด์นะนะฮะตัวผู้เล่นเดี๋ยวต้องไปจัดทัพกันนะครับการจัดทัพวันนี้เนี่ยทั้งคู่ก็ต้องมีสลับสับเปลี่ยนผมมองว่าน่าจะมีการสับเปลี่ยนนะนะครับส่วนเซบีย่าน่าจะใช้ชุดเดิมนะครับโอคัมโปสนะฮะตอเรส นี่นะครับโอลิเวอร์ตอเรสนะแล้วก็รูเก้เบกโยนะครับเบคิโอนะครับเอนเนไซรีนะครับชอเบลเดนะฮะรวมถึงเซกิโยลามอสนะครับขาดไม่ได้เลยนะอาคูน่านะฮะมาแล้วตัวเก๋านะครับนาบาสนะครับไนแลนด์ส่วนอาร์เซนอลนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเปลี่ยนตำแหน่งเป็นคายฮาเวตหรือเปล่านะฮะมาติเนลลี่บุคโยซาก้าโอเดกาดดิแคนไรเบรานะฮะซินเซนโกมากาเยสชาริบานะครับต่อตัวเหนียวเลยนะเบนไวท์แล้วก็เดวิดรายาน่าจะเป็นแรมเดลออกสตาร์ทด้วยนะหลังจากเดวิดรายาโดนนะฮะมูไร นะครับมูดิดมูอะไรเนี่ยนะครับมูเตลูนะฮะก็ ต้องไปลุ้นกันดูนะโดนเตะข้ามหัวเฉยๆเลยนะฮะผมก็มีอาการปวดหัวเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเกมรับของอาร์เซนอลอาจจะมี นะครับบ้างที่ยังคงมีอาการนะนะครับส่วนทางด้านของเจ้าบ้านไม่มีปัญหาเลยเช่นเดียวกับทีมเยือนนะครับที่ไม่มีปัญหาในเรื่องของนักเตะนะฟิตกลับมาพร้อมเกือบทั้งหมดแล้วนะครับจูเลียนทิมเบอร์อาจจะเจ็บยาวๆนะครับแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยสลับสับเปลี่ยนกันได้อย่างแน่นอนดังนั้นเกมในวันนี้นะครับถ้าพูดถ้าเทียบคุณภาพนักเตะต้องยกให้อาร์เซนอลอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเทียบมนต์ขลังของบอลถ้วยเนี่ยอาจจะอยู่ที่เซบีย่านะถ้าเพื่อนๆคิดดูนะนะครับคิดตามนะครับดังนั้นเพื่อนๆชอบทีมไหนนะครับชอบสไตล์แบบไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้รวมถึงคอมเมนต์สกอร์ด้วยนะครับว่าจะไปทำไหนดังนั้นวันนี้ไปลงรายละเอียดในข่าวเพิ่มเติมนะครับก็มีทางด้านของเซบีย่า เอฟ ซี นะฮะทางด้านของ Twitter นะบอกว่าเกมในวันนี้เนี่ยเราเจอกับทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดแต่เราก็พร้อมอ่ะมาเลยฮะดิโก้อลอนโซนะครับเป็นเกมที่สองเขาเองนะครับรวมถึงอีริกราเมร่านะครับแล้วก็ไม่มีชื่อว่าเมื่อกี้นะครับบอกว่าเราต้องการความช่วยเหลือจากแฟนๆเพื่อสู่ความสำเร็จนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงในนะครับเกม European Night ในคืนนี้นะครับก็ต้องไปดูกันนี่นะครับก็ดิเอโก้อลอนโซออกมาให้สัมภาษณ์นิดนึงครับในทางด้านของเว็บไซต์ นะครับพร้อมด้วยอีริกราเมร่านะพูดถึงในเกมนี้นะครับสิบเอ็ดตัวจริงเรายังคงอุบไว้อยู่นะครับยังคงไม่บอกใครนะบอกว่างั้นแต่เราจะเลือกผู้เล่นที่ นะครับ พร้อมที่สุดนะครับหลังจากผ่าน ช่วงพักเบรกทีมชาติมาแล้วเราไม่ประสบปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บด้วยนะครับส่วน พรุ่งนี้นะครับเป็นเกมที่ดีนะฮะผมเป็นคนมองโลกในแง่ดีและแน่นอนว่านะครับจะต้องเจอสิ่งที่แตกต่างออกไปนะเนื่องจากเจอที่ที่ลีกของอังกฤษนะดังนั้นเราจะทำอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนก็ไม่มีบทสัมภาษณ์ว่าเออจะเอาใครลงบ้างก็ไม่ค่อยมีนะขออุบไว้ก่อนนะครับแล้วก็เราหวังว่านะฮะเราจะพยายามคว้าสามแต้มเพื่อเราที่จะไปเล่นนะครับในรอบถัดไปให้ได้นะครับสำหรับทางด้านของดิเอโก้อลอนโซนะครับส่วนทางด้านของอาร์เซนอลครับมีก็มีเกลเตต้าออกมาให้สัมภาษณ์กันบ้างเล็กน้อยนะครับก็มี ภาพเดินทางมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับชาริบานะครับกาเบรียลเยซุสนะครับดิแคนไรท์นะวันนี้พร้อมลงสนามอย่างแน่นอน ก็มีบทสัมภาษณ์นะครับหลายๆเรื่องฮะหลังจากเดินทางมาถึงเซบีย่านะเดินทางมาถึงสเปนนะมิเกลอาร์เตต้าก็ออกมานะครับพร้อมกับบทสัมภาษณ์หลายสิ่งหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับพูดถึงเดวิดลาย่าบอกว่าเขานะฮะเมื่อนักข่าวถามว่าเดวิดลาย่าเป็นยังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็ปกป้องลูกทีมอยู่แล้วว่าผมไม่เห็นอะไรเลยนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนโกไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะตอนนี้ก็ยังคงเช็คกันอยู่นะครับรวมถึงหลายๆตำแหน่งด้วยนะครับบุคโยซาก้านะฮะเป็นส่วนหนึ่งของทีมผมคิดว่าเป็นทีมเป็นเกมที่สำคัญนะครับและเขาควรจะอยู่ในเกมในวันนี้ด้วยนะครับ เกมในวันนี้อาจจะมีใช้นักเตะผสมกันบ้างจากเกมลีกเล็กน้อยนะครับก็พูดถึง นะครับข่าวแบบนั้นดังนั้นมีการ rotation นักเตะบางตำแหน่งอย่างแน่นอน นะครับก็ไปดูเดอะกันเนอร์กันบ้างนะครับวันนี้อาร์เซนอล choose consider ไคฮาเวตนะครับบอกว่าอาร์เซนอลควรจะเอาไคฮาเวตเนี่ยนะครับ ลงในเกมที่เจอกับทางด้านอันนี้เป็น Gunner Talk นะครับเป็นแฟนเว็บไซต์แฟนบอลของอาร์เซนอลนะบอกว่าเกมในวันนี้เนี่ยนะครับไคฮาเวตน่าจะได้ลงนะครับมิเกลเตต้าควรพิจารณาเปลี่ยนตัวเกมลุกนะครับหลังจากกาเบรียลเยซุสเนี่ยอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยในเกมวันอังคารในในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ความผิดพลาดของโรเบิร์ตซานเชสนะครับดิแคนไรท์ทำประตูได้ง่ายๆนะครับจบสกอร์ได้ยอดเยี่ยมด้วยนะครับรวมถึงทอซานะแต่ว่าฟอร์มของทีมไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่นะครับควรมีการ rotation นักเตะกันบ้างนะครับก็ต้องลุ้นกันดูว่าวันนี้เนี่ยนะครับทางด้านของมิเกลเตต้าจะสลับสับเปลี่ยนนักเตะหรือไม่นะครับในแดนหน้านะผมคิดว่าน่าจะมีแหละนะครับรวมถึงแรมเดลอาจจะสตาร์ตตัวจริงในนัดนี้ด้วยนะครับรวมถึงอาร์เซนอล station นะครับ เกมในวันนี้เนี่ยนะครับก็มีรูปของคายฮาเวตเปิดขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับแล้วหวังว่าจะโชว์ผลงานได้ดีเหมือนกันในเกมนี้นะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับบูคาโยซาก้านะครับหายการบาดเจ็บแล้วพร้อมลงเล่นอย่างแน่นอนนะครับแรมเดลก็อาจจะกลับมานะครับในวันนี้นะแรมเดล may be back นะครับ contention นะครับหลังจากนะครับที่พลาดเกมเจอกับเชลซีนะครับดังนั้นโอกาสวันนี้เนี่ยนะฮะน่าจะมีการสลับสับเปลี่ยนนักเตะกันบ้างนะครับแฟนบอลของอาร์เซนอลนะครับให้อาร์เซนอลชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอาร์เซนอลต้องเล่นให้ดีกว่านี้ครับหลังจากพลาดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับอ่าแล้วก็ต้องแก้ไขด้วยนะครับมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยต้องแก้ไขนะครับแล้วหวังว่าเกมในวันนี้เนี่ยนะฮะจะเฉือนเอาชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็เป็นแฟนอาร์เซนอลก็ต้องเลือกเชียร์อาร์เซนอลแหละครับนะครับส่วนทางด้านของเดอะอาร์ไรหรือออปต้านั่นเองครับให้อาร์เซนอลมีโอกาสชนะถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเกมนี้ก็คำนวณมาแล้วใน หนึ่งหมื่น เกมนะฮะค่อนข้างที่จะ สวยสดงดงามครับสำหรับสถิติที่ออกมาแบบนี้ส่งให้อาร์เซนอลพอสมควรเลยนะครับทางด้านของเจ้าบ้านมีโอกาสแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองนะครับโดยการคาดการณ์แล้วเนี่ยนะครับในซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะฮะในทีมของอาร์เตต้าจะเข้ารอบไปเนี่ยนะครับมีโอกาส แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะจะเข้ารอบนะดังนั้น โอกาสค่อนข้างสูงครับตามมาด้วยนะครับโอกาสของเซบีย่าที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าต้องไปลุ้นกันดูว่าจะทำได้ดีตามที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ออกทำออกมาหรือไม่นะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยส่งให้ทางด้านของอาร์เซนอลพอสมควรนะครับก็มีทางด้านของแฟนไซต์นะครับก็ยังคงให้ความสนับสนุนนะครับชี้ให้เห็นว่าอาร์เซนอล อาจจะทำได้ดีในเกมนี้แต่ว่านะครับผลงานที่ย่ำแย่ในคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้อาร์เซนอลเนี่ยไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักสักเท่าไหร่ นะครับนักแล้วก็สเปนเนี่ยนักเตะมีกำลังใจด้วยหลังจากการเข้ามาทำทีมของอารอนโซแล้วก็เสมอเรอัลมาดริดได้ด้วยนะครับดังนั้นเกมในวันนี้โอกาสจบเสมอค่อนข้างมีให้เห็นจริงๆนะครับอาจจะแบ่งแต้มกันไปนะครับก็ไม่เสียหายทั้งคู่ทั้งเจ้าบ้านแล้วก็ทีมเยือนด้วยนะครับแล้วก็อาร์เซนอลอาจจะไปเก็บเกมที่เหลือให้ทั้งหมดนะครับดังนั้นแฟนไซส์ให้ผลเสมอนะส่วนทางด้านของสปอร์ตโมครับก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะเหมือนกันนะครับก็มีแค่นี่นะครับหัวหน้ารองโซ่นะครับก็มีทีมที่สมบูรณ์เลยขาดแค่ฟาเตอร์กับนะครับมาริโนดีอาร์สแค่นั้นเองนอกนั้นอาจจะใช้ตัวจริงทั้งหมดนะครับยูเซฟเอนเนซารีนะครับพร้อมที่จะประจำการอย่างแน่นอนนะครับขาดไม่ได้เลยนะฮะก็โดนเปลี่ยนตัวในช่วงท้ายเกมแล้วก็พักมาเพื่อเล่นในเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับส่วนทางด้านของอาร์เซนอลอาจจะเปลี่ยนทางด้านของแรมเดลนะที่จะสตาร์ทในนัดนี้นะครับก็เปลี่ยนกันบ้างแล้วครับหลังจากทางด้านของ ดาวิดรายาโชว์ความผิดพลาดออกมาให้เห็นค่อนข้างบ่อยเลยจากเกมที่ผ่านมานะครับโทมัสปาเต้ครับรวมถึงคายฮาเวตนะครับน่าจะได้ลงแล้วก็จอร์จินโญ่ด้วยนะครับเกมในวันนี้มีการ rotation นักเตะแต่ว่ายังคงให้อาร์เซนอลชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับได้ ฟอร์มที่อาจจะดูดีกว่าแล้วนักเตะเนี่ยอาจจะมีกินคลาสมากกว่านิดหนึ่งนะครับสปอร์ตโมชี้เห็นว่าอาร์เซนอลยังคงมีดีกว่านะครับส่วนทางด้านสปอร์ตเคด้านะครับชี้เห็นว่าเกมนี้อาจจะจบเสมอที่สองประตูต่อสองนะครับอาร์เซนอลอยู่ดูดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายังคงมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งทางด้านของเซบีย่าน่าจะรอโอกาสนี้ฉกฉวยไปได้นะครับเซบีย่านะฮะก็ทำผลงานได้ดีแล้วก็เปลี่ยนโค้ชใหม่มาแบบนี้นะครับก็น่าลุ้นเหมือนกันครับที่ผลเสมอ สองสอง นะครับเดอะซันนะครับสื่อหลักทางด้านของอังกฤษนะครับสื่อจอโมนะนะฮะก็ถ้าเป็นสื่ออังกฤษก็ยังคงให้อังกฤษนะครับวันนี้ให้อังกฤษที่ ทีมจากอังกฤษบุกไปชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับอาร์เซนอล ก็ต้องบอกว่าเกมในวันนี้เนี่ยเป็นเกมที่สำคัญพอสมควรนะครับแล้วก็หวังว่าจะนะครับคว้าชัยแบบหวุดหวิดด้วยนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็มีบทสัมภาษณ์อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับเซบีย่านี่ครับยูเซฟเนซารีปะทะกับบูคาโยซาก้านะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยนะครับสถิติก็สูสีกันพอสมควรนะครับดังนั้นก็ต้องไปลุ้นกันดูว่าทั้งคู่จะจบแบบไหนนะครับส่วนทางด้านของอ่าสแตนดาร์ดนะครับเดอะสแตนดาร์ดให้เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะนะครับสื่อหลักของอังกฤษคือตอนนี้เนี่ยนะครับทุกความเห็นอาจจะมองไปที่อาร์เซนอลนิดนึงนะครับกับผลเสมอแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจทั้งคู่ก็ยิงประตูกันได้นะโอ้โหแบบนั้นนะครับอาร์เซนอลทำได้ดีนะครับอ่าไม่เจอกับล็องเนี่ยแต่แต่ก็พลาดท่าแพ้มานะครับทำได้ดีนะแต่พลาดท่าแพ้นะครับดังนั้นเกมนี้ก็อันตรายเหมือนกันว่าอาร์เซนอลจะเป็นแบบไหนนะครับส่วนทีมของอาร์เตต้าเนี่ยนะฮะก็ต้องไปพิสูจน์กันให้เห็นแล้วครับว่าเกมบอลถ้วยเขาจะดีแค่ไหนวันนี้ยังคงให้ไม่ชนะนะครับเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งเช่นเดียวกับ เก้าสิบ minutes ครับให้เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับทางด้านของ อาร์เซนอลนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีในวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับบอกว่าแบบนั้นนะครับแล้วก็จะอาจจะเป็นนะฮะผลงานที่ไม่ค่อยดีเอาซะเลยอาจจะต่อเนื่องโดยผลที่เสมอนะครับดังนั้นเกมในวันนี้เซบีย่าก็ทำได้ดีขึ้นมานิดนึงจากการการคุมทีมของโค้ชใหม่นะครับหวังว่าเกมในวันนี้เนี่ยจะเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับเช่นเดียวกับ The Hard Tackle นะครับอ่าก็ยังคงให้เสมอ หนึ่งหนึ่ง เช่นเดียวกันเกมในวันนี้อาจจะออกเสมอซะส่วนใหญ่นะครับอ่าฟอร์มของเซบีย่ามันดีขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับส่วนอาร์เตต้าเนี่ยก็อาจจะหลุดกันบ้างนะครับในแง่ของรายละเอียดดังนั้นชี้เห็นว่าเกมนี้โอกาสจบเสมอค่อนข้างสูงนะครับส่วน The Stat Zone บอกว่าเกมในวันนี้เนี่ยนะครับทั้งคู่จะยิงประตูกันได้อย่างแน่นอนครับอาร์เซนอลตอนนี้ไม่ได้อยู่ในช่วงที่ top form แล้วนะครับอาจจะถอยล่นกลับมานิดนึงนะฮะหลังจากที่พวกเขาเสียประตูค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรนะครับแล้วก็วันนี้ความมั่นใจของเจ้าบ้านสูงขึ้นนะครับหลังจากเสมอเรอัลมาดริดมาแล้วก็บอลเปลี่ยนโค้ชแบบนี้คิดว่าทั้งสองทีมจะเบิกสกอร์ได้นะครับอาจจะจบที่ หนึ่งหนึ่ง ก็ได้นะส่วนทางด้านของ Daily Sport ครับบอกว่าทั้งคู่เนี่ยจะยิงประตูกันได้อย่างแน่นอนครับสำหรับเกมนี้นะฮะก็ลุ้นกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ บี ที ที เอส นะครับตอบว่า say yes นะฮะส่วนทางด้านของ The Postmania นะครับเกมนี้ให้อาร์เซนอลชนะถึงสองประตูต่อศูนย์นะนะครับก็บอกว่าอารอนเรมเดลอาจจะกลับมาในนัดนี้นะครับส่วนทางด้านของเจ้าบ้านนะครับก็นะครับแชมเปี้ยนลีกกลับมาเกมอีกครั้งกับเซบีย่านะครับแล้วก็แต่ว่านะครับแม้ว่าจะเสมอแก่นะครับแม้ว่าจะเสมอกับเรอัลมาดริดแต่เซบีย่ายังขาดความสม่ำเสมอมันบอลเปลี่ยนโค้ชนะฮะแต่ว่าแต่ว่าสื่อก็เขาชี้เห็นว่าอาร์เซนอลมีดีกว่านะครับให้ชนะไป สองศูนย์ ส่วนทางด้านของ บี บี ซี นะครับให้อาร์เซนอลชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับเกมอย่างดำเนินนานไปอย่างเดียวแน่นอย่างแน่นอนนะครับอาร์เซนอลเกมในวันนี้ต้องนะครับสำหรับสับเปลี่ยนนักเตะบ้างพอสมควรนะฮะดังนั้นอาร์เซนอลอาจจะมีชัยเหนือสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางด้านของ Soccer News ให้อาร์เซนอลชนะนะ นะครับหลังจากการพ่ายแพ้ต่อแรนสองหนึ่งในเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับอาร์เตต้าต้องกลับมาทำการบ้านค่อนข้างหนักเลยในรายการของบอลถ้วยนะครับแม้ว่าเซบีย่าจะนะครับทำผลงานได้ดีกับเรอัลมาดริดนะแต่ว่านะครับก็บอลถ้วยแบบนี้ก็แล้วก็ในสถานการณ์แบบนี้อาร์เซนอลอาจจะทำได้ดีกว่านะครับซ็อกเกอร์นิวให้อาร์เซนอลนะครับส่วนทางด้านของวากาซอสนะครับให้อาร์เซนอลเช่นเดียวกันนะทั้งคู่นะครับมีผลงานที่ดีนะตอนนี้นะครับแต่ว่าถ้าเทียบเคียงไปแล้วอาร์เซนอลอาจจะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับให้อาร์เซนอลนะครับส่วนทางด้านของเทเลกราฟนะครับให้ผลเสมอนะฮะ แล้วก็ดีแคนไรท์นะครับอาจจะทำประตูได้ในนัดนี้นะครับส่วนทางด้านของ เอฟ ซี Table ให้อาร์เซนอลมีโอกาสชนะถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็พอๆกับออปต้าเลยนะดังนั้นเกมในวันนี้น่าติดตามเหมือนกันว่าทั้งคู่จะทำได้ดีหรือไม่นะครับส่วนแฟนบอลทั่วโลกนะครับสิ่งนักเดิมพันก็ไม่กล้าฟันธงเหมือนกันว่าจะเลือกฝั่งไหนครับตอนนี้ห้าใจ ห้าสิบ ห้าสิบ เซบีย่าก็บอลเปลี่ยนโค้ชแล้วก็กำลังทำได้ดีด้วยนะครับส่วนอาร์เซนอลฟอร์มถ้าในสนามจริงๆแล้วถ้าลงรายละเอียดลึกๆแล้วผมคิดว่าเขาก็ยังคง มีความผิดพลาดค่อนข้างเยอะครับสำหรับในฤดูกาลนี้ทำให้วันนี้นะครับสิ่งที่ผมน่าจับตามองผมมองไปว่าเซบีย่าน่าจะไม่แพ้นะนะครับแต่ว่าสื่อทุกสื่อเนี่ยบอกว่าอาจจะมีผลเสมอกับนะครับมันมีสองหน้าหน้าเสมอกับหน้าอาร์เซนอลนะฮะแต่ผมคิดว่าหน้าเซบีย่าตอนนี้มันกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจแล้วบอลเปลี่ยนโค้ชลองดูบอลเปลี่ยนโค้ชสักหนึ่งเกมนะครับผมว่าไม่เสียหายโอกาสจบเสมอเปิดกว้างพอสมควร แล้วก็คู่ถัดไปนะครับเป็นนาโปลีวันนี้ไปเยือนยูเนียนเบอร์ลินฮะก็ความเก่าประสบการณ์ยูเนียนเบอร์ลินยังคงไม่มีนะดังนั้นนาโปลีน่าจะกินขาดรวมถึงเรอัลโซซิดัดไปเยือนเบนฟิก้าครับที่ตอนนี้เอาแน่นอนไม่ได้เหมือนกันสำหรับเบนฟิก้านะหวังว่านะครับจะทำผลงานได้ดีสำหรับค่ำคืนวันอังคารแบบนี้ฝากไว้ด้วยกับช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์หวังว่าทุกเพื่อนทุกคนจะฝากร่วมกันกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ร่วมกิจกรรมทายผลฟุตบอลเข้ามาอย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะดันผมไปสู่ฝั่งฝันที่ หนึ่งหมื่น วิวรวมถึงนะครับอ้อนวอน เอ ไอ ของ YouTube มาจับช่องเราหน่อยนะฮะหวังว่าจะไปหมื่นวิวเร็วๆนี้สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนร่ำๆรวยๆเฮงๆนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงดังนั้นโปรดพิจารณาให้ดีด้วยวันนี้ไปลุยกันเลยสวัสดีครับผม